どうすればいいのか Calpa!

Bonita! <laughs> 他充满才干，与劳，厉害他。 นบถูกปส่วนเนาะอในประบุประส่วนนทจุภาพปนี้การถือเป็นก่นเองเด็พีนองเด้อจับกบฏสืบนกัดจุถึงนุดท้ายบนเด่เนาะอนาคาจะไปด้วยพวกบกบัติปรส่ธนเนาะถือ่านำกัติไปเนาะถือ่าตัดพิกอีกทีหนึงเนาะเอาพี่น้องเอาตัวสาวที่มัดจกองบ้านหาไปเกียรติุ่นบินเด้อ อ๋ท 3, อที่สามขวัญัจเพลงส้นนกศร้าสุขสรค์เนี่นกศร้าตุ้มนกศร้าอิ่มสาวติกสาวเบลล์ระวันวน,วน้อเออนกสร้าขวานหาดองนอาศร้าขึ้นเป็นมาได้กับใจให้แกทักกองพันหาตัวหนึง่งกองพันปศน์เนาะเออเออเจ้าพากันจะมัปล่อยเสียงเพลงมั้ยนี่เอ้ย ออขอคุณนเรีแล้วากเดยวรักเกนรสาวซุปสวันรอกสาวตุ้มนกสาวอิ่มสาวติกสาวเบลวันสาวคอนนาะหารงนักสาว เป็นไดนะอดุน oh. ักษาท่านกบันหาไปยกเด้อยอเน้อดอกสาวาสุขสวัสดิ์ดอกสาวตุ้มดอกสาวอินดอกสาวติบดอกสา้าเบลวันดอกสาวพรหาดอกรักสาวขึ้นในเกียรติเป็นรรดับใจท่านกบขันหาึึงเอาาะ ôi thần bắt đầu ơn không ăn no cả kiếm phóng xung lưng rồi đó, ở phía ơi, bị việc bị ngàn đó, à, công văn của thằng phải bị chết thô, ซำมีคุนมีหลุมบนไหโอ้ยเพื่อนรักจัดให้ตับสบายตันกันเนาะเออโอ้ยอยู่ดีมีแห้งเลยก็เช็ดยังไงพวกกใจมีเด้อหมดซื่อนำกันตัดัวผพาุนันเนาะเออเออซีน้องรักสาวเอายังไคนึงเนาะเจ้าคอนมาห่คอนฮะสาวคอน้มาหบ่ ขอนจาขอนคืนนี้ขอนอนบังขอนได้บ่พ่อพ่เออพ่อพ่เอาคนที่อย่างกดังฉอนคนส่งบอกผิดเนาะเออ่ยสองคนเอ้ยสองคนจะดีเียังขอนสองยังขอนเอ้ยขอนจาขอนมื้อนี้ขอนนอนบานนาอ้านขอนได้ไหมพี อย่จะไปถึงมาอาศัยอยู่บ้านน้องคอถ้าบ้าคอนรับปากจะซื้อหมากซื้อผูกซื้อยาสาวไปฝากน้องคอเอาคนนี้แก่ที่สุดสองคนโอ้ยสองคนใจดีโอ้ยสองคนไปเกิดกับวันขึ้นอีตาพวกโคตรสุขอยู่เออ หาดกสาวก็ขอเปลี ii, no. ่ยนพิธีเป็นเรียบร้อยเนาะกาขอที่ยเชิญทั้งกองพันหาดึงดึงนะกองพันก็ก็สารนะเนาะท่านพันที่จงเนื้อทัาพักที่สิบวันและกท่พักทุ่ศิลปพรลแล้วท่านพักที่กันอภิเษกพันอบิเซ Thầy kiệt, thầy kiệt, No, tao ngay. Way chị bicha kia, lặng lặng, lặng bên kia, tay lặng là vẫn cứ tay chân cho tay chân tao, tay đây tao, tay chân thật tay chân tao, tay thật tao, tay chân thật tay chân tao, vật, thật tao, tay thật kiệt, kiệt, ขาตินหนอนกับพ <Yeah. La S 1> ่อแม่ที่เนี่ยล้านองสาทุ่งน้ำกินยาตีไอยเหอไี่เอาสีดำพอดิสีไทำับบัา มีย้งกับกเขาปันเสาไอโฟเป้เขาบุญดุ๊กจิุกไซบ आपकी विशेष नक्काशी बन ओम आपका नक्काशी बने आचरण पार्टी I do.